ใหม่ เฮ้ย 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 เฮ้ยน้ำน้ำ สวัสดีครับวันนี้พบกับผมอย่าลั่นสิสายลุย โอ้โหวันนี้ห่างหายจากลุยไปนาน เพื่อนๆแม่งไปเขาไผ่ก็ไม่ได้ไปกันรถก็ ลงน้ำมาหลายทีก็พังเนี่ยเพิ่งเสร็จเนี่ย จะเอาไปลองหน่อยเอากุญแจรถไปไหนวะ เอา จะเอาไปแบบโหไม่ได้ขับมาสองสามเดือนอะ ไม่ได้ขับรถลุยมาสองสามเดือนเลย นี่ไง ดูดิทริปก็ไปไม่ได้โควิดก็จอดตายกันนะแต่ละคันเห็นไหมนะ แค่เดินยังเหนื่อยเลยจะขับรถไหวไหมเนี่ยไม่ได้ขับมาต้องหลายเดือน โอ้ เฮ้ย เนี่ยนี่นี่เนี่ยเนี่ยรถไม่ได้ขับก็เป็นอย่างเงี้ย เฮ้ย คนเด้ง แรงเหมือนเดิม ปะปะปะเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงที่เราจะลุยเลย ไป โอ้ย หรือเราจะลงน้ำดีไม่ได้ลงน้ำนาน ฮึ อะไรวะเนี่ย ทำอะไรกันอะ ใครไปโดดน้ำพี่เนี่ยจะไปโดดน้ำ มึงทำอะไรกันเนี่ย
เล่นน้ำเล่นน้ำ
พี่เอาไป พี่เอาไปขับหน่อยพี่ไม่ได้ขับรถนาน พี่ไปขับหน่อยพี่ไม่ได้ขับนานนะเนี่ย อืม ไปซ้อมหน่อยไม่ได้ขับมาสองสามเดือน ออนเฟซไม่ได้รถพังเลยทักหาไปรับพี่ด้วย เดี๋ยวพี่น้ำมันหมด โอ้ยลื่นลื่น เฮ้ยลืมว่าเบรกหลังยังไม่ทำ โอ้ สวยแล้วกู โอ้โหน้ำ แต่ได้อยู่ได้อยู่ไม่ได้ขับนานก็ เบรกไม่อยู่ทุกคน น้องๆเฮ้ยเบรกรถพี่ไม่อยู่ โอ้ย เอ้ยยังบ้าได้อยู่ ไม่ได้ขับโอ้โอ้เบรกเบรกเบรก โอ้เบรกหลังไม่ลืมว่าเบรกหลังหมด ทุกคน เฮ้ย เขามาตั้งแต่ลงน้ำมาก็ ลงน้ำมาสามรอบ ไม่ได้ขับเลย ทำไมหัวใจเต้นแรงจังวะ ไม่ได้ ไม่ลื่นๆวะ ไม่ชินกับรถ <laughs> ขับแต่ออกทริปไง ไม่ได้ขับในป่าตั้งนานดูดิ เฮ้ย เฮ้ย โคตรเด้ง ดูดิใช่ไหมทุกคน ดูรู้ว่าโคตรเด้งนะ โอ้โห ซ้อมซ้อมเพื่อนเพื่อนชวนไปเขาไผ่ตั้ง ตั้งหลายทีแล้วไม่ยังไม่ได้ไปเลยรถมีปัญหา ช่างพลอยเพิ่งทำให้เมื่อ สามสี่วันที่แล้ว รถบิดไม่ไปวะ โอ้ไม่ได้ขับนานถนนเป็นไงวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย สับสาม เฮ้ยเฮ้ยเขามาทำอะไรกันในป่าครับผม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยน้ำน้ำเฮ้ย โอ้ยเลอะดิเนี่ย ไม่คิดว่าจะมีน้ำ โอ้ยโอ้ยโอ้ยสายสาย ลอยไหลมาขับวะเนี่ยโอ้โห ไม่ได้ขับ ไม่กล้าวะ ไม่กล้าไม่กล้าพักก่อนพักก่อน โอ้โห โอ้ยลื่นลื่น ไม่กล้า พี่ไม่กล้าว่ะน้องๆแหยงอยู่แป๊บนึงไม่ได้ขับนาน รถเดินไม่นิ่งอะ โอ้โห ถ้ามาน่าจะเละดูแล้วเนี่ย แล้วจะไปยังไงแล้วเนี่ย เกาะกลางแน่นอน ครึ่งคันอะครึ่งคันอะ โอ้โห สายลุยอยู่แล้วไม่กลัวแล้วครับ โอ้โห ที่ส่วนตัวผม โอ้โหถ้ามาแบบเหมือนแต่ก่อนน่าจะไปหมดน่าจะล้มอ่ะดูแล้วอ่ะดูถนนดิ นานไม่นานดูทุกคน ใครไปดูคลิปเก่าดูรู้เลยถนนเส้นนี้เป็นยังไง เฮ้ย เฮ้ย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  โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ย ตะกร้าก็จะพัง รถก็จะพังเบรกหลังก็ไม่มี <laughs> ไม่กล้าขับเร็ว โอ้โห เหนื่อย โอ้ไม่ได้มานานจากต้นไม้สูงทำไมมันหายหมดแล้วเนี่ย โคตร โคตรเด้งรถรถมีปัญหา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมะพร้าว โอ้ถนนถนน มันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหไอ้โชกโชก โอ้โห โอ้โห มะพร้าว โอ้โห คอม้ามันอ่อนแล้วไอ้พลอย โอ้โห รถไม่แรงเลยพลอย ช่างเล็กกูก็ไม่ค่อยว่างในช่วงนี้ช่างพลอยก็ติด โอ้โห วันนี้มาซ้อมจะไปขึ้นเขาไผ่กับเพื่อนๆ ไม่มีปัญหานะรถเนี่ย โอ้โห โชก แค่โชกก็ดังชิบหายแล้ว โอ้โห ซ้ายสะบัดดีกว่าเฮ้ย ไปดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย เดินไม่นิ่งเลยรถอ่ะ โค้ดเด้ง อะไรดังอีกมาขับนิดเดียวเองนะเนี่ย มันเดินงี้วะ เออ น่าใส่กล่องมาบิดตัวแน่เลย มาขี่ดูแถวที่เราเคยขับหน่อยไม่ได้ขับมาประมาณสี่ห้าเดือนสองสามเดือนสี่ห้าเดือนจำไม่ได้มันนานมาก ขับช้าๆสักรอบกัน โอ้โห โดด เอาไปแล้วมันโดด ไม่มีใครมาขับอ่ะ ไม่มีใครมาขับเลยนี่หว่า โอ้ตาย ไม่ลอยมีคนมาขับนี่ โอ้โห โอ้โห หน้าแม่งแข็งปะเนี่ย ตอนนี้แค่มาลองรถนะไม่ได้มาขับแบบบ้าๆ เฮ้ย พลอย ทำไมคอม้ามันกึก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 วะเพื่อน พลอยมันตีมันทำคอม้าให้กูไงวะเนี่ย โอ้ยถ้าเป็นแต่ก่อนนะ โอ้โห โอ้ยทางหน้าขับมากพลอย เบรกหลังก็ไม่มีดูดิ เหยียบไงก็ไม่ไปให้เนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ย โอ้โห ลื่น เบรกหลังเบรกไม่อยู่ รถก็มีปัญหาจริงนะเนี่ย ดูเบรกหลังไง เหยียบดูดิสุด เออหมดจริงด้วย เหนื่อย เข้าบ้านกันดีกว่า โอ้โห เบรกหลังไม่อยู่ โอ้ยไปไป ปวดข้อไม้ข้อมือจริงไม่ได้ขับนานเนี่ย เฮ้ย เสียงอะไรร้องวะ เสียงอะไรร้องวะ หนูแม่งร้องในรถพี่ไปมาร์ค
ใช่เหรอ
เออ
ใต้เบาะเปล่า
เสียงอะไรไม่รู้ แต่การล้างรถไอ้น้องล้างเลย <laughs> เฮ้ยพังเลยมาร์ค พังเลยจะได้ทำใหม่ พังเลยน่าจะได้ทำใหม่ ได้ทำใหม่ พังเลยจะได้ทำใหม่ ใช่ไหมทำลูกอะไรดีมาร์ครอบเนี้ยพังแล้วอ่ะ
ลูกอันนี้ลูกอะไร
ฮะลูกห้าหก
โอ้ อุ้ย
อ๋อ
เดือดเดือด
อะไรเดือด มึงเรียบร้อยนะมาลูกรถพังนะมาร์ค มาร์คยกล้อโชย
ไม่เอา
อ่ะมึงกล้าขับปะ
ไม่กลับ
ทำไมอ่ะ
กลัวมัน
อ๋ออ๋อ
โคตรลื่นอะแม่ สิ่งของพี่ทุ่งอ่ะ พี่ฟองมายืน
มันไม่เลื่อน
ไม่เหลือดิดู
ไหน ระวังคางแตกนะมึงมันเป็นอะไรลงไปวะ
มันเป็นเนินลื่นมันเป็นเนิน
ใช่เหรอ มาใช่เหรอมาร์คมันลื่นขนาดนั้นเลยเหรอ
ลื่นดิ
ใช่เหรอ ไปไปเข้าบ้านดีกว่า ไอ้มาร์คฝากปิดคลิปดิ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
อย่าลืมกดกระดิ่งนะบ๊ายบาย